่านสาธุชนบ,บริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนนี้หกก็มาคุยกันเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากบาปเป็นเพื่อพ้นจากนรกต่อไปขอย้ำไว้ในตอนต้นว่าการปฏิบัติตนในพ้นจากนรกนั้นคำว่านรกก็หมายถึงนรกด้วยเปรตด้วยสุรกายด้วยสัตว์เลี้ยงานด้วย การปฏิบัติพ้นกันมาทังว่าปฏิบัติพ้นกันทุกชาติไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจําเป็นจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็ตามไม่เกิดในอบายภูมิสีแน่ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสูตรของพระพุทธเจา้าที่มาในพระไตรปิฎกพ็ะธรามายเองบวชจากพระไตรปิฎก มีความเร่อมใสในพระไตรปิฎกก็ต้องปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นว่าหลังสู่พระพุทธเจ้ามีว่าหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายไว้เสมอแต่ความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ตายคนส่วนใหญ่ไม่แต่อัตมาเองก็เหมือนกันในการก่อนที่ยังไม่แก่ ก็เลยไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> เวลานี้แก่มากแล้วก็เลยลืมความตายไม่ได้ทั้งนี้เพราอเราก็ความตายมันเดินใกล้เข้ามาทุกทีมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่แต่ก็ไม่ลืมนึกว่ามันอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ ขบันดาญาโยมพุทธบริษัทคิดตามนี้ก็แล้วกันตามที่พระพุทธเจ้าตรัสอนจะได้ไม่ไปเกิดในอบายภูมิม่นรกเป็นต้น้วยการในสองมีความยึดมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจโดยการในสามรักษาสินห้าให้มัน่นคง ไม่ละเมิดสินห้าตั้งแต่วันนี้ไปจงกว่าจะตายบาปกรรมทั้งหลายที่ทำมันแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าคนที่มีกําลังใจยอย่างนี้จะไม่ไปอบายภูมิแน่นอนเขาบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผุ้ปนสาว่าเขาองค์สมเด็จปจนวนรสวดปฏิบัติตามนี้จะได้พ้นนรกกัน ต่ความจริงเรื่องการพ้นนรกไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่นอนนี่นก็ต้องคิดเหมือนกันบางทีคนที่มีกำลังใจถึงขั้นนี้แล้วเขย่องแอบ,บไปใบภูมินิดหนึ่งแต่ไปไม่นานอย่างมากก็ไปแค่เจ็ดวันแต่แอบ,บอยู่มไม่ให้คนอื่นเห็นเสียงก็ไม่คนอื่นได้ยิน รูปร่างก็ไม่คนอื่นเห็นเพราะตัวเล็กๆม,มากๆแอบอยู่นิดๆทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะมีจิตข้องอยู่ในทรัพย์สมบัตินี่คือความจริงบรรดาแรมพุทธบริษัทการที่เกิดในแดก็อ,อบายภูมิเนี่ยมันไม่จําเป็นต้องขาดชิ้นห้าเสมอไปว่าไม่จําเป็นต้องรามาสพระไตรสนาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเสมอไป แม้แต่อารมณ์ชั่วบ่มหมองนิดเดียวบางทีก็ไปถึงกับชั่วอย่างโกตอริกะในตอนที่ห้าอันนี้เป็นตอนที่หกธรรดาญ่าโยมพุทธบริษัทเกือบจะลืมบอกไปว่าเป็นตอนที่หกเรื่องโกตุอหิฮิกะตอนที่ห้าในความจริงก็มันนึกแท่งชักหักกระดูกใครทั้งหมด อารมณ์ใจดีคิดว่าสุนัขหรือหมาตัวนี้มันดีกว่าเราเกิดเป็นหมาแท้ๆได้กินข้าวมาตุกว่าญาติจิตไปคล้องอยู่ในสุนัขตัวนั้นแต่สำหรับตอนนี้หกนี่ไม่ว่าถึงคราวาดแล้วลองมาซ้อนกําลังใจพระเนนเราดูบ้างว่าพระเนนเราที่มีกําลังใจดี มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ปฏิบัติในพระธรรมวินัยดีมากสามารถสามารถสารมณ์ในสังโยชน์สันไดกายนี้ได้คำว่ <c oughs> าสวรรณ์ในสังโยชน์หมายความสามารถหักข้างกำลังใจไม่คิดไปตามสังโยชนส์นสามไดกาย คัดคานสัชน์สัชน์คิดว่าไม่ควรคิดว่าจะตายแต่เราก็พระก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเชื่อมันอ่นในความตายและพยายามทําความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมะาตะอาาริยสงฆ์แล้วก็มีธรรมวินยัยมีวินยัยเขาเคร่งคัดมีสิ่งมีธรรมะก็ดีแต่ได้ว่าจิตไปคล่องอยู่ในทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งเขา้า ความจริงกายคล่องแบบนั้นไม่ถึงก็เป็นอวบัตเป็นทรัพย์สมบัติของตนเองแล้วก็ยังอยู่ในขอบเขตเขาบาทรไม่ในตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นไปได้หากว่าบรรดาพระของเราเกิดเป็นคนปากเสียใจเสียมีจจมีร่างมีกายเสียสติสมัมปชัญญะไม่สมบูรณ์แบบ ในร่มอิจฉาดิสยายคนอื่นไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์จิตมุ่งตรงสู่ด้านของความเลวท่านพวกนี้ไม่เกิดเป็นเศรษฐายช้ก่อนต้องไปเกิดในเ,เวจีมหานรกก่อนอย่างพระเทวทัพเป็นต้นตอนนี้ก็มาขอคุยกับบรรดาเจ้าพุทธศาสต์สตน,นิกชนซึ่งพระพุทธเจ,จ้าทรงตรัส ว่าในสมัยของพระองค์เองนี่ความจริงอยู่กับพระพุทธเจ้าแท้ๆเนี่ยเมื่อคนที न, न ่อยู่กับพระพุทธเจ้าพระที่บวชกับพระพุทธเจ้ายันนึกว่าดีทุกองแต่ว่าท่านองค์นี้ท่านดีแต่เสียท่าเขานิดที่เลวจัดๆอย่างเช่นเทวทัตตะโกการิกาเป็นต้นอันนี้เลวมากอย่าลืมว่าในสมณกใดในสมัยปัจจุบันก็ตาม คนห,หน้าสนักเป็นคนดีแสนดีก็จงยนึกว่าคนในสนักนั้นดีทุกคนดีตามไปด้วยดีไม่ดีก็สวยแสนสวยเลวแสนเลวแต่สายพึ่งบนบาร,รมีของท่านที่เป็นัวหน้ากินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลยลืมตัวลืมกายลืมตน ไม่ทำตนได้ของความดีลงอบายภูมิไม่น้อยเลยเวลาปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครูบาอาจารย์ทำตัวดีมากแต่ว่าลูกน้องใกล้ชิดกลายเป็นคนโรภโมโทสันเวลานี้ท่านป่วยหนักเวลาที่พูดนี่นะก็สงสัยไม่กันสงสัยไม่กันว่าหน้าตัวท่าจะเปิดลิฟต์ คงไม่ใช่สูงลิบคงต่ำลิบอย่าพูดถึงท่านเลยมาพูดถึงพระองค์นี้ดีกว่าองค์นี้ถ้ามาเด้เลวอย่างนั้นเรื่องกองทานก็มีว่าพระองค์นี้ชื่อติดสะในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองท่านบวชอยู่ในสนัะของค์สมเด็จพระสงร์สวัสดิโสภาคต่อมาวันหนึ่ง ่านเห็นเพื่อนก็ห่มจีวรแพรสมัยนี้อาจจะได้จีวรแพรก็ได้นะเวลานั้นเียก่็ผ้าสาดกไอ้ผ้าสาดกจริงๆอาตมาก็ไม่รู้จักจะบอกลักษณะก็เดาตามตำราท่านบอกไว้ก็เป็นการเดาจะทำได้นั่นบางทำนี่นี่บางเป็นต้นท่านต้องการผ้าสาดกเนื้อน้อย เร้คำว่าเนื้อน,น้อยกับผ้าบางๆเรื่องจริงๆมีว่าท่านมีจีวรอยู่ตัวหนึ่งนี่ผืนหนึ่งดูรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเนื้อหยาบสักหน่อยท่านเอาไปให้พี่สาวเข้าใจว่าให้พี่สาวยอมพี่สาวทำความสะอาดที่นี้เป็นต้นอัตมาก็จำบารีไม่ค่อยได้จําเนื้อความไม่ค่อยได้ชัด ว่าไปให้พี่สาวเย็บหรือยอมก็าจาไม่ได้แน่รวมความเอาให้พี่สาวจัดการให้ก็แล้วกันแต่ไม่ได้หวังให้ทําใหม่เป็นน้ำพี่สาววิญาผ้าของน้องพระน้องชายในเนื้อหยาบมากก็ทุบเสื้อใหม่ทําเสื้อใหม่ทุกอย่างให้เป็นผ้าเนื้อละเอียดทอใหม่ทั้งหมดสร้างจากได้มาทําให้ละเอียดดีแล้ว ก็ยอมเย็บแล้วยอมเสร็จผู้ง่ายๆก็เป็นผ้ามีราคาสูงเป็นผพพ้าแพรก็ได้สมัยนี้นะสมัยนี้เทียบกับแพ,พรหรือป่นเสร็จแล้วก็ไปให้พระน้องชายเวลานั้นก็เป็นการพอดีบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายพระน้องชายนี่ป่วยมาก ป่วยมากจะไม่สามารถจะคลองยีวอนนี้ได้เห็นผ้ายีวรที่พี่สาวนำไปให้ผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่พี่สาวนามาให้นี่เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีเนื้อดีมากอาศัยกำลังใจที่สะอาดของท่านบรรดาท่านพุทธบริษัททางไปก็ดูจริยาคือกำลังใจของทองท่านด้วย ท่านมีกำลังใจสะอาดมากเขาบอกกับพี่สาวว่าผ้าผืนนี้อาตมารับไม่ได้พี่สาวถามว่าทำไมท่านก็บอกว่าผ้าอาตมาไปให้พี่ไว้มันเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อดีมากไม่ควรก,การที่จะรับไว้เพราะผิดประวิน,นัยนผู้บริสา,ายไทยๆก็ผิดศีลเกรงว่าจะเป็นการขโมยหรือกโกงผ้ขาของบุคคลอืน่น พีสาก็ว่ากว่าความจริงผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าของท่านเมื่อท่านนำผ้าเนื้อหยาไปให้ฉันก็เลยทำทุบเสื้อใหม่สร้างเสื้อใหม่เอาได้ออกมากรอเสื้อใหม่ทำใหม่หมดเป็นได้ชิ้นเล็กๆเ,เนื้อถึงได้บางสวยแบบนี้เมื่อพิสาบอกตามความเป็นจริงท่านก็ยอมรับเห็นว่าไม่ผิดพระวิไหน ที่สาวไปแล้วถ้านก็อยากจะอมจีวรเผื่อนี้แต่มันอมไม่ไหวก็ป่วยจะลุกไปขึ้นจิตใจก็มีความรู้สึกไม่รักในจีวรแต่ไม่นานนักไม่ทนันได้หอมจีวรท่านก็ถึงแก้ความตายราศัยที่จิตแทนยีกถึงคุณพระรัตนตรยัยด้วยความจริงวินัยท่านไม่ขาดจะถือว่ามีโทษทำวินัยไม่ได้เลย แต่ว่าจิตใจมันวุ่นวายเกินไปในเรื่องของผ้าอาศัยที่มีจิตใจห่วงผ้ามากตายแล้วแทนนี้ไปเกิดบนสวรรค์ขั้นเทวดาชั้นเทวาโลกความจริงบนบามีของท่านน่ถึงขั้นชั้นดุสิตชั้นนี้มีความสําคัญมากตามเท่าที่เกิดการรู้จักกันมาว่าเทวดาชัาา้นดุสิตนี่จะต้องเป็นเทวดา จะต้องเป็นคนที่มีบารมีตั้งแต่มีความดีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปอาตมาคิดเอาเองนะคิดเอาเองได้เคยได้ยินใครท่านพูดท่านบอกว่าชั้นดุสิตนี่คนนี้จะเข้าได้ต้องหนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีเข้มข้นแล้วสองพระพุทธบิดาคือบิดาของพระพุทธเจา้า สองพระพุทธมารดาแล้วก็สามพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจึงจะมีความสาม,มารถเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิทิ์ได้ฟังมาอย่างนี้ผิดหรือถูกก็ไม่ทราบกรวมความว่าพระองค์นี้เนี่ยมีบารมีที่จะสาม,มารถเกิดในชั้นดุสิทธิได้ก็แล้วกันแต่ว่าการตายครั้งนั้นของท่านเพราะจิตเ่านประวัติประวัติถึงกี่วัน แทนที่จะ้เกิดเป็นเทวดากลับไปเกิดในกลีบของจีวรในกลีบของจีวรน,นี่บรรดาเทพุทธบริษัทถ้าเกิดเป็นเลนไอ้เลนนี่ตัวเล็กมากเรามองในสายตาปเปล่าจังตาธรรมาอายุตั้งเจ็ดสิบนี่ไม่เห็นแน่บางทีใส่เว้นตาเราอาจจะไม่เห็นว่าตัวมันเล็กมากเสียงของเลนลอนตะโกนกันหนาดไหนหูพวกเราก็ไม่ได้ยินแน่ แต่ว่าท่านก็ย่องเกิดเป็นย่องเอาไปเกิดเป็นเลนที่ตามพระวิน,นัยบรรดาแต่พุทตบริษัทนั้นหลายถ้าพระตายลงไปแล้วทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถ้ามีคนที่รับทรัพย์มระดกได้เท่านั้นต้องไปากายก,ก่อนตายร่ว <c oughs> มอบให้ไปก่อนตายจีงจะเป็นสมบัติของคนนั้นได้ ถ้าตายลงไปแล้วโดยไม่มอบให้ใครทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสงฆ์ข้อนี้บรรดาท่านพุทธริสั้งหลายฟังแล้วก็โปรดจําไว้ด้วยว่าตามาเองเคยมีหน้าที่จัดทรัพย์สินของสงฆ์อยู่หลายครั้งที่พระที่ตายแล้วรายกฏว่ามีคนบางคนมาอ้างบอกว่าฉันเป็นบุตรเป็นลูกบุญธรรมบ้าง เป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้างเป็นคนนั่นบ้างเป็นคนนี้บ้างเราทรัพย์สมบัตสนนิส่วนนั้นส่วนนี้ท่านยกให้ฉันเป็นสมบ,บัติของฉันเคยมีมาแล้วในการก่อนฉะนั้นกรรมาก,การจะทํำยังไงก็ต้องประชุมสงให้สงลงมติว่าสงเห็นมีความสมควรยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นในก็ได้แนะนําให้ท่านปรานทราบ ว่าเรื่องนี้ให้อาตมามอบธรรมานะมอบไปได้เพราะมันผิดี่ไหนยังไงยังไงก็ไม่มอบให้แน่แต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้ก็หยิบเอาไปเองก็แล้วกันอาธมาจะไม่โจุดไปฟ้องท่านมาเป็นขโมยขโมยของสองแต่ว่าให้บอกว่าให้เนี่ยบอกไม่ได้นะแน่เพาะถ้าบอกว่าให้ก็ถือว่าขโมยของสองไปให้ชาวบ้าน เพื่อการมอบหมายซึ่งารายกันตามวินัยต้องทําอย่างนี้ต้องมอบให้กันก่อนให้ก่อนตายอธิบายฟังแล้วเราก็ไม่หวงแต่เนื้อแท้จริงๆในที่สุดท่านลลายแล้วนั้นก็ไม่ยอมรับออกไปอบอกว่าถวายสงข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากบันดาเึงพุทธบริษัทการนำของสงไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวัง มแม้แต่เศษกะเบื้องแตแกๆเล็กๆชิ้นเดียวเป้นดอกไม้ดอกเล็กๆชิ้นเดียวใบไม้ที่ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียวท่านนำไปโดยที่สงไม่ดอนุญาตก,ก็ถือว่าเป็นการขโมยของสองผลที่จะพึงได้รับก็คืออเวจีมานรกข้อนี้ใครจะเถียงไหม ท่นานจะเถียงก็เถียงในเมื่อเทพไปอยู่ที่ท่านเถียงอาตมาก็ไม่ได้ยินถ้าเขินได้ยินถ้าถ่านได้ยินก็ไม่เถียงไม่ตอบท่นานเพราะได้ขืนโตต่อกับท่านดีไม่ดีอาตมจ,จิตใจอาตมาเศร้าหมองเพราะการโตต่อกับพวกท่านที่ละเมิดพระธรรมวิน,นัยกาลังใจเกิดเศร้าหมองขึ้นมาอาจจะต้องไปอยู่ในนรกเสียเองก็ได้ไม่เอาแล้ว บอกให้กันฟังฉะนั้นพระขอบันดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททุกคนถ้าเป็นลกูกเป็นหลานพระเป็นญาติของพระเป็นผู้ที่รับมาดกจากพระได้เมื่อพระตายแล้วบอกให้พระที่มีส่วนสมคาญของท่านมอบเสียก่อนตายถ้ายังไม่สามารถจะยกให้ไปได้ให้ทำมินายกรรมแล้วมีคราวสจะมีพระเป็นพยาน ว่าของส่วนนี้เมื่อท่านตายไปแล้วเป็นสมบัติที่บุคคลนั้นจะพป็นได้คนนี้จะพป็นได้เป็นข้อน,นี้ก็ขอเตือนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายพูดสำหรับญาโยมก่อนนะถ้าไม่ทําอย่างนั้นถ้าพระตายไปก่อนแล้วท่านนำมาไปบ้านของท่านอย่าลืมว่าโทษรักของสงเป็นของไม่เล็กเลย ความจริงเราได้มาเราก็ตายเราไม่ได้มาเราก็ตายทางที่ดีก็ควรจะตายแบบสเพลเพดด,ด,ดีกว่าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขดีกว่าก็นำของสงไปอย่างน้อยถ้างลงอเวจีแน่นอนไม่มีทางพ้นแต่มาคิดว่าไม่เอาซะเลยดีกว่าอันนี้ของที่จะเพื่อรับได้ก็ต้องดู ว่าของที่ท่านพระท่านให้เป็นทรพัพย์สินมาจากอะไรเป็นทรพัพย์สินดั้งเดิมจากเครวาสหรือว่าเขาถวไหวมาสมัยเป็นพระถ้าเป็นทรพัพย์สินที่ไม่ยากโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธาถไหวมาในระหว่างเป็นพระอย่ารับเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าของที่เขาถะไหวมานั้น,นระหว่างเป็นพระแล้วจะถือว่าเป็นทรพัพย์สินส่วนตัวของพระองนั้นได้ แต่ว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านั้นจะโอนให้ญาติไม่ได้แน่นอนที่เขเรียกว่าเงินเลือกของสาทุคำว่าสาทุคือท่านก็ให้ให้ได้ดีแล้วให้ได้เจตนาที่ท่านผู้รับเป็นพระหากว่าท่านนั้นหลายที่ไม่จะพระไปรับมรดกอย่างนี้อย่างไงไงไก็ไม่พ้นการตกไม่พ้นการตกนรกสิงการและเมืดอทำลายศรัทธาก็บรรด่าทพุทธบริษัท ถึงพระพุทธเจา้าทรงปรับโทษหนักมากต่อไปนี้ก็ขอเลี้ยวถึงพระอีกสักหน่อยเรื่องนี้สั้นมากมันบาพระสฆงในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันหากว่าท่านจะมอบอะไรให้กระญาติโยงของท่านก็ต้องดูท่านนาที่ดินก็ดีบ้านก็ดีเงินทองก็ดีส่วนนั้นถ้ามันได้มาจากในสมัยที่เป็นขราวะ เป้หมายความยังไม่หมดเป็นทรัพย์สมบัติที่เราหามมาได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เวลาหมดแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ได้ใช้ยังไม่หมดยู่อว่าบางทีไปฝราธนาคารไว้ฝราธนาคายเงินมันก็งอกดอกเบีย้ยมันมีแต่ก็ต้องเป็นดอกเบีย้ยก็งเงินส่วนนั้นทรพัพย์สมบัติส่วนนี้ท่านสามารถจะโอนให้ญาติท่านใด ก็ไปรัพย์สินส่วนตัวแต่ว่าเป็นรัพย์ที่ท่านได้มาได้จากการถวายขบรรดาแทนพระทวบรัษัทสมัยที่เป็น่านแล้วไอ้อย่างนี้อย่าเข้าไปแตะต้องคิดว่าเป็นส่วนตัวตัวโดยเฉพาะให้ถือว่าท่านผู้ถวายถวายพอระเราเป็นพระรับสมบัติส่วนนั้นเหมาะในการเป็นพระเท่านั้นที่ใช้แต่ท่านเขือนโอเนกบรรดาญ,ญาโยมพวกของท่านไป ท่านเองจะต้องลงเอเวจีมานรกบ,บางท่านอาจจะขั้นอะไรก็เอเวจีอะไรก็เ,เวจีเวลานี้ก็เป็นของไม่ยากเราสามารถพิสูจน์กันได้ว่าพระที่ตายไปแล้วแล้วก็จับายใช้สอยทรัพย์ประเภทนี้ไปไหนกันมอยุ่เลือนในเ,เวจีมานรกตอนนี้ไปก็พูดถึงเรื่องพระติสาบก็รเรื่องสัน้น ต่นําเรื่องอื่นเข้ามารปสารประสาให้พอกับเวลาสําหรับพระติศาสตร์นั่นเมื่อท่านตายจากความเป็นคนอาศัยจิตใจที่รักอยู่วนความจริงศีลสมาธิของท่านดีต้องถือว่าดีมากจะถือว่าเป็นมรโสดาบ,บนดันไ,ได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบเพราะพ้พนจากความเป็นเลนแะล้วจะไปเกิดวิเวดาชันดุสิต กีความก็ทั้งมีความละอายต่อบาปด้วยเอาผ้าจีวรหยาบไปให้ไปให้พี่สาวจัดการพี่สาวทำเป็นผ้าเนื้อละเอียดมาให้แต่ยังบอกว่ารับไม่ได้ออผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของท่านผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบคงจะให้พี่สาวเย็บตัดเป็นจีวรกันมั้งพี่สาวก็บอกว่าเป็นผ้าผืนเดิม ถ้าไปสระไ,ไปล้างเสื้อใหม่คลอเสื้อใหม่เป็นผ้าเนื้อนิ่มเป็นได้เล็กๆทําให้ผ้าเป็นผ้าเนื้อละเอียดน่ารักท่านยากรักนี่จิตท่างสะอาดขนาดนี้ <c oughs> ก็รวมความว่าท่านพระติสตาตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนเอาร่างกายเล็กๆเกป็นสิงอยู่ในกลีบของจีวรเมื่อพระสงฆ์ตายบอกัาแล้วว่าทรัพย์ทั้งหลายต้องเป็นของสงฆ์ อันดาพระท่านหลายก็ไปจการว่าทรัพย์สมบัติของพระติดสะเวลานี้มีอะไรบ้างก็หยิบโ้นหยิบนี่หยิบนั่นตามที่มีอยู่คงมีไม่มากเพราะอยู่กับสมเด็จพระพู้มีพระภาาเจ้าก็ไม่แน่นักนะเพราะว่ามาหาเศรษฐีท่้นหลายมีความเคารพอย่างพระนอนนนิมีผ้าสาดกเป็นพันพันผืน แต่พระนนท์ท่านก็เป็นพระแท้ไปที่ไหนท่านก็แจกที่ไหนใครไม่มีท่านก็แจกเห็นพระอะไรไม่มีไม่ไม่มี้าห่ม้วผ้าหผมไม่ดีเก่าเกินไปท่านก็แจกแต่การทำบุญก็ท่านด้วยไปไม่แปลกอย่างท่านพระติสารนี่อาจจะมีเกิววันมากก็ได้เพราะว่าธรรมะสถีบ้างญาติโย่ทั้งหลายบ้างมาถวายกันอาจจะมีเยอะยังมีการติดคนทรัพย์สมบัติขึ้นมา ยิบอย่างอื่นไม่มีเรื่องพอไปจับจีวรคือนั่งเข้าเล่นติดสะร้องต่โกนเสียงดังว่าไอ้โจนปล้นจีวรไอ้โจนปล้นจีวรแต่ก็เป็นการบังเอิญจริงๆพระที่ไปนั้นไม่มีพระหูทิพเลยฟังแบบสบายไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินพระพุทธเจ้าอยู่ในพระคันธีด,ดียืดได้ยินเสียงเลนตะโกนแบบนับ้นก็บอกว่าอนุน เพราะอนันทาดูกาอนนรีบไปที่คุติธรรมอาทต์สะเดียน้บอกพระทั้งหลายบอกว่าจีวรผืนนั้นให้วางไม่ก่อนอย่าแต่ต้องจากนี้ไปเจ็ดวันจะแตะเด็ดขาดวันที่แปดจึงแตะต้องได้พระนนก็ไปบอกแปดท่านที่หลังกลับมาถามอางค์สรเดจพระสงฆทันว่าเป็นเพราะอะไร พระทเจ้าก็สมัสว่าก็เล่นติดสาอที่คุณก่อนที่เธอจะตายนะเธอห่วงจีวรผืนนี้เธอมีความรักในจีวรผืนนี้มากเพราะเนื้อมันดีมากดีกว่าทุกผืนที่เธอมีอยู่เธอตั้งใจจะคลองจะใช้ผ้าผืนนี้มีอยู่แต่ว่าโอกาสไม่มีเธอมาตายที่ก่อนก่อนจะตายจิตใจก็นึกถึงจีวร เธอก็ต้องเกิดเป็นเลนเฝ้าจีวรออยู่เจ็ดวันเรอะเลนมีอายุแค่เจ็ดวันหลังจากนั้นวันที่แปดเลนตัวนี้เรียตายคือไม่ต้องใครทําให้ตายอยายุไขของเขาแค่นั้นเขามีอยายุไขแค่เจ็ดวันมันก็อยู่ยุงนี่ถ้าไม่มีใครฆ่าถ้าเธออยู่เต็มอายุเธอก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันมันก็เลน ถึงเจ็ดวันแล้วเล่นนั้นจะตายตายแลว้วไปเกิดเป็นเทวดาบาเทวดาบนสวรรค์ชันดุสิตนีร่ระบรรดาญาจโยพุทธบริษัททั้งหลายถึงแม้ว่าท่นานหลายจะมีความรู้สึกนึกถึงความตายเป็นปกติแล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตมีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และก็มีศีลบริสุทธิ์บางท่านหรือหลายท่าน อาจจะคิดว่าถ้าเราตายเท่านี้ขอไปนิพพานจุดเดียวความจริงอารมณ์อย่างนี้ดีมากที่พระผู้มีพระเาจ,จา้าทรงตรัสว่าผู้คนประเภทนี้พ้นอบายภูมิแน่นอนถ้าจําเป็นที่เกิดในมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามทีขึ้นชื่ออบายภูมิเล่าสีร่ระการไม่สามารถจะติดต้องแต่ต้องทันใดอบายภูมิสี่คือนรกเปรตอสุรกายสติรชนัน แต่ก็จงอย่าลืมว่ากำลังใจของท่านต้องมีความมั่นคงจริงๆอย่าไปหลงไหลฝ่ายฝันก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกินไปอย่างพระติศาเป็นต้นให้คิดถึงความจริงของคนว่าถ้าตายไปแล้วน่ะไม่มีโอกาสที่ครองทรัพย์สมบัติใดๆได้อีกทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยไปไว้ตายแล้วกว็เลิกกันถ้าจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้นั่นอารมณ์จิตก็จะผ่องใส ่ังการที่บรรดาเต็มพุทธบริษัททหลายจะทรงกำลังใจไว้สมาธิและปัญญาในส่วนดีเอนุสติเป็นประจําใจจนเป็นฌานจงเป็นของดีมากซึ่งทั้งแต่ก็ผู้มีพระภาคสอนและไว้เพื่อไม่ไหลงไปในบายภูมิต่อไปอาณาบรรดาแต่พุทธบริษัททหลายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเวลาบอกเวลาบอกว่าหมดเวลาแล้วประกาศแล้ว เคยลองกิ้งกิ้งเป็นไปของตั้งเวลาเ่อหมดเวลาสามสิบนาทียังขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี